เห็นกัน จะ
แม่
เลขธูป
เอาคือลี่ซีลี่ซ้อนลงแถเนาะบาดนี้เนาะ
เออ
พอดีครับปักครับตอนครับปักน่ะ
ตัวทั้งไต
ติด
แม่น
เนาะ
กระถาง
แม่น เอาปักลงเลิกโพด
ครับ
แต่ว่า2 52นี่แน่นอนเลยแม่นบ่
ครับ
ครับ
แต่ว่าตัวนี้พวกลูกว่าตัวใดล่ะ
ห้า
หนึ่งครับ
หนึ่งตีเอา
521
แม่นครับ
หนึ่งกับหนึ่งเด้อหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งบอกปู
อืม
ตอนนี้แม่นุ่ยกำลังถามปูอยู่ค่ะ
ยิ้มวุ้ยวุ้ยอยู่นี่
ครับ
ถามปูคักๆลูกคุณแม่
ยิ้มเป็นอย่างเดียวไว้ปูไหม
<laughs>
ยิ้มอย่างเดียวเลยนะคะ
ถามคักๆลูกคุณแม่
ยิ้มไปอะปู อันนี้มันบ่ทายมันบ่สิเบิ่งบ่
อยากนั่ง
จ้าเบิ่งอยู่
ของหวายนี่ยิง กับเจ็ดนี่ล่ะ ว่า
เห็นคือกันบ่เอาให้แม่เป็นผู้ซองบัดนี้
เพราะว่าหนึ่งก็เป็นหัวแหลมแม่นบ่
จ้า
ครับมัน
เจ็ดมันเป็นหัวเทียงแหม
อืม
อืม
เอาว่าคือกันบ่แม่สงสัยเจ็ดมันได้หลายกว่าหนึ่งเดี๋ยวนี้
โอ้
แม่สงสัยว่าตัวใด
คือแม่ก็ว่าสิเป็นเจ็ดนั่นล่ะเอาเจ็ดกับหนึ่งกับตัวเดียวกันเนาะเอาพิจารณา
ครับ
ไม่หนึ่งกับเจ็ดนี่เนาะแม่เนาะ
เอาใส่
เป็นพิจารณาบ่พิจารณาเฮาซื้อกะเบิ่งเบิ่ง
บานนี้รอบแรกได้ตัวใดก็แม่
แต่ว่า รอบแรกนั้นได้อันเฮาจุดมื้อนั้นเนาะ ก็ได้346
3 4 6
จุด จ้าจุดไว้แล้วใส่ จุดใส่หน่วยบักพร้าวนั่นล่ะหมาก็มายองหมาก็มาทำลาย ก็เลยอันว่าเป็นบ่ยั่งก็เลยว่าแม่นสิถือบ่หรือบ่ถือก็บ่รู้เนาะนั่นเนาะ
จ้าเลยขอจุดใหม่
ก็เลยขอจุดใหม่จุดใหม่เราก็เลยให้ตัวนี้ละแต่ว่ายายนวยนี่เห็น52เด้อแต่ว่าตัว3นั่นมันเป็นจังไดบูมันอยู่ในโพดคันว่าเป็น7ก็เป็น1
ใส่สองตัวไว้โลดเนาะมัน
เออ
อืม
กำกวางแม่
บัดนี้แม่สิเว้าให้ฟังเด้อ
ครับผม
จ้า
อัน ทาง มหาสารคาม
ครับ
ผัวเมียเพิ่นจะขายตึก38ห้อง
อ่า
เพิ่นมาให้ซื้อของมาให้แม่ขอปู่ก็ขอปู่กับย่าแล้ว บัดนี้เพิ่นขี่รถกับคุณแม่รถเพิ่นเลยเสีย รถพัง
อ่า
อืม
ครั้งแรกว่า อันคาดหมดซื่อๆบัดนี้เพียไปม้างเบิ่งแล้วเพิ่นเป็นอัน ไฟไหม้หม้อน้ำ ก็เลยได้เสียเงินหลายเพิ่นนอนอยู่ตั้ง2คืน
อืม
ครับ
อืม
แต่ว่าเลขท้ายรถเพิ่นนั่น3887เด้อ
ปูมา
ตัวใดก็แม่
พิจารณาแน่คัน3ตัวกับ887 คัน4 ตัวกับ3
แปดแปดเจ็ด
38 87
อื
คือ FC มาแล้วก็
ม
จ้า
มารถเสียกลางทาง
จ้า ค่ะ
เพิ่นได้โทรมาขอปูว่าให้รถติดจังซี่บ่
ค่ะ ค่ะค่ะ
อืม
พอเพิ่นมาขอให้ขายอันนี้ละขายบ้านเพิ่นได้
ครับครับ
แล้วบัดนี้เพิ่นกลับขึ้นเมื่อรถเพิ่นเสียเพิ่นก็มาบอกให้ขอปู่ให้รถเพิ่นซ่อมได้
โอ้ ครับ
อืม
บัดนี้เพิ่นก็ มานอนอยู่2คืน
ครับ
นอนอยู่อันพะนาไห้ว่าซั่น
อืม
เพิ่นก็เลยบอกก็ตอนนั้นก็เขียนลงให้เพิ่นแหน่
3887บ่แม่
แม่น
ทะเบียนรถเนาะ FC พิจารณาไว้
แม่นทะเบียนรถเพิ่น
3887
เป็นปาฏิหาริย์
จ้า ห้าเทีย ลางเที่ยเพิ่นให้โชคตัวนั้น
อยู่ซื่อก็รถพังเนี่ย
ครับ
บ่แม่นเพิ่นก็ขี่ไปนี่ล่ะเพิ่นว่าเลาเร่งขึ้นโนนเลาย้านมันค่ำ
เพิ่นขี่ เพิ่นขี่มานี่แล้วแม่แม่นบ่ตอนแรกขี่มาดีๆแม่นบ่ครับ
ขี่ดีๆก็รถดีๆนี่ล่ะบัดนี้เพิ่นสิกลับเมือ
อืม กลับมาบัด อืมหรือว่าปู่เพิ่นให้ตัวนั้น
เพิ่นย้านมันค่ำจั่งว่า
ก็บ่แน่คือกัน
ก็บ่แน่แต่ว่าที่แน่ๆก็เลขจุดเพิ่นนั่นล่ะ พิจารณาเบิ่ง
จุดมื้อนี้
คือว่างวดนี้มันก็หลายโตเนาะ
ครับ
มันก็ บ่อันนั้นปานใด
สุชาตัวเดียวโป่งๆเลย
แม่นตัวเดียวเลยปงเลยตัวเดียวบ่ได้จุดรำไร
จุดยาเฮาจุดนี่สิบ่มีหยังมาทำลาย
ตัวเดียว บ่มีเอาไว้นี่ก็สิอยู่นี่ล่ะ
อืม
เอาไปไว้หอปู่หอนั่นก็สิอยู่คือเก่าแล้วหอกลางนี่ก็อยู่คือเก่าจนออก
อืม
แต่ว่าแปลกแต่งวดนี้ล่ะเป็นหยัง จั่งค่อยอั่นทำลายจั่งซี้จั่งซี้นะ
ครับ
ก็พิจารณาเบิ่ง
เป็นงวดแรกที่ว่าถูกหายถูกพัง
แม่น บ่แม่นเพิ่นเข้าพรรษาบ่หรือจั่งใดก็พิจารณาเบิ่ง
ครับผม ที่แม่เห็นอะไรครับเห็นในลูกในตาอะไรครับคือ
พู้นส
สองยังแม่
องตัวเดียวเลยค่ะ
สองตัวเดียวเลย
ค่ะ
โอ้
สองตัวเดียวค่ะ
ครับ
ก็สิสองของปู่นั่นล่ะเอ้า
21 521เลขธูปมื้อนี้ครับ
จ้า
มาจุดถูกก็มีสองอีก521 527มันกำกวางเนาะ
จ้าจ้า
ตัวสุดท้ายนี่บ่ชัดเว้าง่ายๆแม่บ่ฝันบ่งวดนี้
แม่
ฝันเกี่ยวบ่
มันเป็นจั่งใดบุมันฝันมันก็เป็นแบบว่า บ่แน่นอน
อืม
บ่แน่นอน บ่แน่นอนแต่ว่าก็ ทรงเพิ่นสิให้อยู่ดอกเพิ่นสิปันโชคให้อยู่จักสิโชคแนวใดซั้นล่ะ
ครับ
เอาบ่โชคแนวก็สิโชคแนวอื่นนั่นล่ะเพิ่นก็
โอ
ครับ
สิให้โชคอยู่
้
ค่ะ
โชคซุคนนั่นล่ะ
คันแก้นี่ต้องมาแก้วันพุธเท่านั้นบ่แม่
แม่น
คันบนนี่บนมื้อใดก็ได้
แม่น ขอแต่เป็นยามมื้อเช้าจั่งซี้คันบ่ฉุกเฉินอีหลีคันบ่ร้อนอีหลี มายามมื้อเช้าจั่งซี้ล่ะไปแต่เช้าไปหา4 โมงนั่นล่ะ4 โมง5 โมงนี่ก็ได้
อืม
คันเราฉุกเฉินอีหลีมายามใดก็ได้ยามมื้อแลงเพิ่นก็อันนี้ให้ได้อยู่
ครับ
ยามมื้อแลงนี่ก็
แต่ว่าจ้าปกติ
แต่อยากให้มายามมื้อเช้าเนาะ
จ้าปกติก็อยากให้มายามมื้อเช้า
ค่ะ
สวยแหน่ก็บ่เป็นหยัง
ค่ะคือไผมาไหว้ก็ได้เห็นบ่ค่ะ
แม่นไผมาไหว้ก็ได้
อันคือว่าแม่อยากอีหยังอยากปูพื้นบ่คันถืองวดนี้
แม่น
จะ
มันมื่นบ่แม่
อยากอั่นปูพื้นอยากอั่นปูพื้นนี่กับ อยากได้ถนนไปห้องน้ำน่ะค่ะ
โอ้ทางไปห้องน้ำพี่น้อง
จ้าทางไปห้องน้ำนั่นล่ะพอ รถแล่นสามล้อเราแล่นได้อิหยังเราได้คนย่างไปได้จั่งซี้น่ะ
อืม ครับมัน
มันลมแม่นบ่
จ้ามันหล่มมันเป็นตมเป็นหยังจั่งซี้นะ
อืม
อืม
คันได้ล่ะคันถือคันเป็นอย่างบุญคันบ่ถือก็บ่เป็นหยัง
ครับ
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะ
ตามสายบุญสายทานจ้ะ
ค่ะ
จ้าตามสายบุญสายทานเพิ่นสิ โมทนานำปู่เราเท่าใดก็ บ่ว่าจั่งซี้นะ
ครับ
ค่ะ
จ้ะ
คือว่า
จ้ะ
ส่วนมากขอจะสำเร็จกันหลายผู้หลายคนอยู่
ค่ะ
เพิ่นส่วนมากเพิ่นมาบนเอาบ่แม่
ก็แม่ล่ะพามาบนก็ได้มาบนก็แม่นี่ล่ะพามาบน
อืม ครับ
ลางคนคันทางไกลเขาเจ้าสิไปค้าไปขายไปหยังจั่งซี้น่ะเพิ่นก็มาขอเอง
ครับ ครับ
มาขอเพิ่นได้แล้วเพิ่นก็มาเอาให้เพิ่นเพิ่นสิให้นั่นให้นี่เพิ่นก็เห็น เพิ่นเอามาไหว้จั่งซี้นะก็เห็นจั่งซี้นะ
ครับ
แม่มาแม่ก็เห็นก็ว่าเออเพิ่นมาขอปู่ย่าติ
ก็แสดงว่ายังมีผู้ไปผู้มาอยู่จั่งซี้นะเนาะเรามาเห็นก็ได้
แม่นแม่นแม่นเพิ่นไหว้ตลอดเพิ่นผู้ไปผู้มาเพิ่นมาตลอด
อื
อืม
เออ
ม คือ FC ก็สามารถมาขอ พรด้วยตัวเองได้มาขอ โชคขอพรเนาะมาไหว้เว้าง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะบ้านซอยพร้าวเนาะค่ะนี่เนาะ
ค่ะบ้านสอยพร้าว
ผู้ใดไปผู้ใดมาก็แวะได้นะคะแวะมากราบปู่หยังเกาะค่ะคุณแม่
เพราะปู่เฮาเอิ้นแต่ปู่ตาเพิ่นชื่ออีหลีปู่พุทธะปู่พุทตา
ปู่ตา
พุทตาแม่ย่าสองนางปู่พุทตา
กับแม่ย่าสองนางเนาะ
พุทตาแม่ย่าสองนางเฮาเรียกง่ายๆเราก็เรียกว่าปู่ตาแม่ย่าสองนางโลด
ครับผม
จ้ะง่ายดี
อืม
นี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน รูปแบบแนวทาง เลขธูปอยู่ที่ศาลปู่ตา กับแม่ย่าสองนางครับพี่น้อง FC ทุกท่านรูปแบบแนวทางก็คือ รอบแรกจุดมา364แต่ว่า ธูปหัก รูปที่สองมาจุดมานี่ครับพี่น้อง FC แนวทางออกมาก็คือ521ส่วนทะเบียนรถที่เพิ่นมาขอ เพิ่นมาหาปู่มาจากทางสารคาม มาแล้วบัดขากลับรถเพิ่น เกือบเสีย แล้วก็มาให้แม่มาขอปู่ให้ แล้วก็มันก็ติดพี่น้อง FC ทะเบียนรถก็คือ3887วันนี้สิหลายตัวจักหน่อยพี่น้องก็ไปพิจารณาเอาทั้งช่องเสนอเปลี่ยนเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจขึ้นจะนำ FC มักตัวไหนชอบตัวไหนพี่น้องก็ไปใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอา หาโชคหาหมานหาร่ำหารวยพี่น้อง FC ทุกท่าน เพิ่นว่าเพิ่นสิสร้างเพิ่นสิเฮ็ดทางไปห้องน้ำพี่น้องเพราะว่ามันจื้อหลาย มันย่างก็บ่ได้เพิ่นว่าจั่งซี้นะพี่น้องหลายคนหลายคนหาท่านใดแวะเวียนมาก็ทางไปห้องน้ำก็จะสะดวกสบาย <coughs> รูปแบบแนวทาง ให้โชคให้มานครับพี่น้องร่ำๆรวยๆกันสู่ผู้สู่คนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาลงไว้สวัสดีครับ